บินตรงมาจาก
เบลเยียม
เบลเยียมนะครับผมจะพาทางยุโรปพี่น้องมาเซ็นสัญญาวาจางจองคิวแล้วก็มัดจำเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากอะไรเนี่ยบริษัท 28 ไทย
Entertainment
Entertainment in ยุโรปนะครับผมมา
in ยุโรป
ว่าจ้างนะครับผมเซ็นแล้วแต่ว่าเปิดให้ดูยังไม่ได้เดี๋ยวมันจะอันตรายนะครับเซ็นแล้วจ้างแล้วนะครับผมก็ confirm มาเนาะชัวร์เนาะ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกน้องอาร์ตน้องแม็กครับ
เพราะว่าน้องอาร์นี่ถ้าเกิดแม่ๆที่อยู่ทางนู้นเห็นนะคะแซ่บมากค่ะ entertain ดี inner ดีที่สำคัญเสียงดีมากค่ะ
ก็เลยจิ้มน้องอาร์ตน้องแม็ก
ใช่เลย
ไปนั่งดูเองแล้ว
ไปนั่งดูเองมาแล้วค่ะ
ที่ไหนครับที่โฟกรุงเทพใช่ไหม
ที่โฟกกรุงเทพค่ะใช่
เกิดเลยบาจางแล้วพี่น้องจะเป็นวันไหนนั้นเดี๋ยวอัปเดตอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับผมแต่ว่าแน่นอนว่ายุโรปได้เห็นอาร์ตแม็กแน่นอนโตเกียวมิวสิกเสิร์ฟความสนุกแน่นอน
ใช่ค่ะ
request ได้ว่าขอแบบ เอฟเฟกต์ขึ้นอีกมีการก่อนบินขอเอฟเฟกต์จากน้องอาร์ตอีกจะเป็นยังไงรอติดตามนะครับ
ใช่ ขอให้ต้องอาร์ตไปฟิตหุ่นเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ
เพื่อความปังใน
ใช
ไปทัวร์เนาะ
่เดี๋ยวเวลาแบบต้องเลิกเสื้อนิดหน่อยอย่างเงี้ยจะได้ฟินกันไป
โอเคนะครับเจอกันนะครับ confirm เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับคิว ยุโรปนะครับผมน้องอาร์ตน้องแม็กโตเกียวมิวสิกครับ
วันนี้มาทานข้าวกันนะครับผมคุยงานปะปายแบบว่าปะปาย
ปลายมาก
ไม่
2 ชั่วโมงกว่า
<laughs> คุยกันต่อไป2 ชั่วโมงกว่านะครับผมเดี๋ยวรออัปเดตเจอกันนะครับว่าจะมีอะไรแบบว่าเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะเจอกันครับ
จะ go inter ไหมนะ
แฟนคลับ FC ครับ ถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วร้านอีสานฝั่งธนครับผม พุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ไปได้เลยครับ มันนี่ใส่มอนิเตอร์ไหมครับเราเอามอนิเตอร์มาเอง4 ตัว นี่พี่น้องตัวละเป็นแสนนั่นเนี่ย เราใช้ทั้งหมด4 ตัวนะ เราก็ได้เยอะเดียว
ขอซีไหมนะ
เนื่องด้วยนะครับพื้นที่เขามีจำกัดนะครับค่อนข้างที่จะจำกัด แล้วก็สมาชิกหลายครับผม ใครยังไม่จองโต๊ะเร่งเข้ามาเลยนะครับผม ร้านนะครับอีสานฝั่งธนครับ ปักหมุดใน Google ก็เห็นครับพี่น้อง ใครยังไม่จองโต๊ะรีบจองเลยนะจ๊ะโต๊ะจะเต็มแล้ว
กี่รอบครับ ดีก็น่าบอกครับ ที่บอกที่พาไปแล้ว กีตาร์จะโดนไปแล้ว ไปแล้ว
น้ำมนต์วันนี้เราอยู่ไหน
วันนี้เราอยู่ที่อีสานฝั่งธนนะครับพี่น้องเมื่อแรกนี่ออกมาพอกันเด้อบอกเลยว่า ใครเพลงโตเกียวมิวสิกมันม่วน ดีบดีม่วนก็พี่น้องสคริปต์แบบไม่ซ้ำแน่นอนวันนี้ ฮะ เอาข้างมันยาว
มีไผ่มาแน่มั้ยนี่
วันนี้มีน้ำอูนสกายยูริซีแกมสแตมนะครับผมแล้วก็บอสบิ๊กพยาบาลฟินแลนด์นะครับผม ฮะ พี่ชิดจังพ่อโอ้ยกับรูปน้องไซลา บอกเลยว่าใครที่เป็น FC ศิลปินท่านไหนมาเจอกันเลยนะครับผมที่ร้านอีสานฝั่งธนเมื่อแรกนี่มาพบกันในเด้อพี่น้องเด้อมันมวนหลักกับเมาคือเก่าครับ
บ๊ายบาย น้องเวฟ น้องเวฟทำอะไร
กำลังดูรูป ครับแม่ทำให้ครับผมป้าแบบ เสียวมาก
วันนี้เราอยู่ไหนนี่น้องเวฟ
เราอยู่ที่อีสานฝั่งธนครับผมกรุงเทพมหานคร แล้วก็พี่เอิร์ธร้านนี้เราเคยมาแล้วใช่ไหม
ใช่เคยมาแล้ว
เราเคยมาแล้วรอบหนึ่งครับผมแต่ว่ารอบนั้นน้องเวฟไม่สบายครับผมเลยไม่ได้มา รอบนี้มาประเดิมกับพี่ๆนะครับผมก็บอกเลยว่าวันนี้มีเพลงมาเซอร์ไพรส์ของพัดช่วงบอสด้วย ใครที่ไม่ติดตามพลาดอีกแล้ว เพราะว่า มันเป็นแบบของใหม่มาเรื่อยๆ
ฝากถึงคนที่ยังไม่จองโต๊ะหน่อยต้องรีบแล้วใช่ไหม
ต้องรีบแล้ว
บอกว่าจะเต็มแล้ว
โต๊ะใกล้เต็มแล้วพี่โบ๊ทคือแบบว่าเนี่ยต้องอาจจะต้องขยายเพิ่มอาจจะทุบร้านข้างหน้าเพิ่มเพราะว่าโต๊ะเต็มบอสมาทีไรคือโต๊ะเต็มตลอดงงมากใช่พี่โบ๊ทครับผมฝากคืนนี้ด้วยครับผมอีสานฝั่งธนครับ
รอบสองแล้วนะ
รอบสองนะครับผม
โอเค นะครับพี่น้องครับ โทรศัพท์ทุกวันแล้ว แดนเซอร์นะครับแดนเซอร์หญิง เฮ็ดอย่างเนาะ
ทำงานบ้านค่ะเราเดินเฉยๆไม่เราไม่ต้องใช้มือไง
นี่ วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์อะไรไหมครับเกี่ยวกับการแสดง มีโชว์
อาจจะมีแบบว่าเต้น wave กันค่ะ
อ๋อ
เซอร์ไพรส์เลยล่ะ
เซอร์ไพรส์เย็นเย็น
อาจจะ wave ไล่ระดับหน่อย
อ๋อเหรอ
ไล่ระดับ
วันนี้เราพร้อม 100%หรือเปล่า
120 ค่ะ
อ๋อ120เลยแรงมากเลยนะครับ
ร้อยเกินค่ะ
เรามาร้านนี้ในรอบที่2ของเดือนนะครับ เดือนที่แล้วเราก็มาวันที่ 1เหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเวทีค่อนข้างคับแคบบันนี้แดนเซอร์เขาสีโกคนพี่น้องเบิ้ง เอาพอดีมือคีย์บอร์ดที่อยู่คนเดียว นะครับผม วันนี้เราอยู่ที่ไหน
ที่ร้านอีสานฝั่งทนนะคะวันนี้ถ้าอยู่ใกล้สามารถให้กำลังใจพวกเขาได้เด้อค่ะ
โอเคครับ
มาให้เต็มร้านเลยนะคะ
ครับผม นะครับระวังเตรียมความพร้อมครับ อาจารย์ดนตรีกำลังเริ่มนะครับ เช็ค sound ดนตรีก่อนนะครับ วันนี้ศิลปินมาเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมครับ ศิลปินมาหลายครับ ผมบว่าสิเป็นนะครับซีแกมครูชินจังนะครับ ยูริสกาย นะครับสแตมนะครับ แล้วก็บอสบิ๊กของเรานั่นเองครับ มาเยอะแยะไปหมดเลย ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะ